ตรงนู้นมีป้ายหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ แต่ว่าที่สงสัยคือ ซี ซี ที วี มีไหม อ่านะฮะ มี ซี ซี ที วี ไหมแล้วก็แต่ตอนนี้คือที่เห็นน่ะไม่มี ซี ซี ที วี นะครับ อ่า ขอโทษนะครับพันตำรวจตรีนรินทร์สุขใสอยู่ที่ด่านไหมครับ ครับ ครับผม โอเคครับอันนี้สองท่านนี้ท่านหนึ่งเปิด body camera นะครับอันนี้เราไม่เกิดข้อสงสัยนะครับ นะฮะ อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอ่ออันนี้ด่านอะไรอะครับ
ด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์
ด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ เออเห็นผมเกิดข้อสงสัยอะครับคือ ตามระเบียบอะเขาจะต้องมี ซี ซี ที วี แล้วก็อ่ะอันนี้ body camera ครับ อ่า
มันอ่า ซี ซี ที วี ก็ได้ body camera ก็ได้
อ่าอ่าผมอะมีโอกาสได้ไปดูด่านนะครับที่สนทองหล่อเขาก็คือกำหนดมาว่าต้องมี
อ่า ครับ
ซี ซี ที วี
ครับ
มี body camera ทุกนายแล้วก็ต้องเปิดด้วย
อืมก็ดูครับ
อืมฮะอันนี้อันนี้ผมเห็นละ
ครับ
ว่าเปิดอยู่ครับ ก็เลยเกิดข้อสงสัย
ก็ถ้าสงสัยอะไรก็คุณคุณถ้า
ฮะครับ
ตำรวจเขาทำผิดกฎหมายก็จับเอ่อแจ้งความเลยนะครับ
อ่ะก็อ่า
แจ้งความ
จริงๆเลยประชาชนสงสัยอ่ะผมว่ามันมันอย่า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 ใช้คำพูดที่แบบว่า
อ่าก็ตอบแล้วว่ามันมีกล้องเนี่ยกล้อง คือคืออย่างเงี้ย
บอกว่าทำผิดแล้วแจ้งความเลยอะครับผมว่ามันมันมันดูไม่น่ารักเลยอ่ะสารวัตร
คือคืออย่างนี้นะครับ อ่า ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือคืออย่างนี้นะครับคือถ้าคุณสงสัยหรือเจ้าหน้าที่ทำผิดนะคุณก็แจ้งความ
เออ ครับอันนี้คือผมสงสัยว่าเออทำไมถึงไม่มี
อ่า
ซี ซี ที วีประชาชนมีสิทธิ์เกิดข้อสงสัยไหม
คือถ้าถ้าเราตั้งไม่ได้เนี่ยถ้าเราตั้งไม่ได้ถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยเราเราตั้งไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ะครับนะ เพราะว่าตอนที่ผมเห็นน่ะคือตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็คือเขาจะมีโต๊ะเป่าอ่ามีบันทึกกล้องตรงที่เป่า
ก็เอาตามนั้นเลย อ่า คุณอยากทำอะไร
อ่าแต่แต่นะตอนนี้ผมเห็นก็คือที่ผมเห็นก็คือเนี่ยมีอย่างพี่คนนู้นน่ะก็ถือเครื่องเป่า ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่า มันครบองค์ประกอบตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเขากำหนดไหม อืม
แล้วมันผิดไหมครับ
อ่าถามว่าอันนี้นะฮะในเมื่ออ่ะถ้าถ้าสารวัตรพูดแบบนี้ผมถามนะครับสมมุติว่ามีองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับเขาออกกฎระเบียบมาให้พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ในองค์กรนั้นน่ะปฏิบัติตามอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อ่าแล้วเจ้าหน้าที่หรือในองค์กรนั้นหรือพนักงานในองค์กรนั้นน่ะไม่ปฏิบัติตามอะครับ อ่าคุณคิดว่า มันถูกระเบียบของบริษัทไหมหรือว่า ระเบียบขององค์กรไหม อืม คือท่านอย่าอย่าใช้คำว่า ถ้าไม่ถูกก็ไปแจ้งความดำเนินคดี ผมว่ามันไม่ใช่นะครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่ไม่สมควรมีคำพูดแบบนี้ เออ ประชาชนเกิดข้อสงสัยมีแต่เขาจะบอกเออนี่เราทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ดูได้ว่าทำถูกตามระเบียบ เออแต่ท่านกลับมาบอกว่า ไม่ถูกก็ไปแจ้งจับ เออมันถูกต้องเหรอครับ ประชาชนเกิดข้อสงสัยนะครับแต่กลับกลายมันใช้ท้าทาย อืม ถ้าระเบียบเขาออกมาแล้วแล้วคนในเจ้าหน้าที่ในองค์กรนั้นน่ะไม่ปฏิบัติเนี่ย ฮะ เราสมควรจ้างต่อไหมเนี่ย เนี่ยมีการเป่านะครับ ตรงนู้น ตั้งด่านนะครับป้องกันอาชญากรรมหรือแอลกอฮอล์อ่ะประชาชนเขาไอ้นี่ครับแต่ประชาชนเกิดข้อสงสัยเราก็สอบถามก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นอะไร อ่า หรือจะจับผมอีกรอบไหมครับเออ
ใครโดนจับแล้วเหรอครับ
ครับแล้วต้องมายกมือไหว้กันนะครับเออ
ตามสบายเลยครับ
อ่าครับเออฮะ ประชาชนเกิดข้อสงสัยก็ถามก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน รองผู้กำกับต้องมานั่งขอครับ มันใช่เหรอ?